สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับสวนเกษตรหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง เอ่อเลี้ยงไส้เดือน เพื่อเปรียบเทียบการกินอาหารของแต่ละสายพันธุ์นะครับผม อันนี้เราจะใช้อยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ผมมีสายพันธุ์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ สายพันธุ์ยูโรนะครับผม ซึ่ง ยูโรในคลิปก่อนหน้าเนี่ยซึ่งนานมากแล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ว่ามันแตกต่างกับ Tiger ยังไงนะครับผม แต่วันนี้ผมจะทดลองอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ได้แตกต่างกันจริงไหมนะครับผม ก็ก็ลองดูนะครับ พอดีผมทดลองสั่งสายไส้เดือนสายพันธุ์ยูโรนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ เป็นตัวที่สั่งซื้อมาใหม่นะครับ ที่เหลือเป็นของเราเหมือนเดิม อันนี้เป็นสายพันธุ์ยูโรนะครับ ที่คนขายบอกว่าเป็นสายพันธุ์ยูโรซึ่งราคาค่อนข้างแพงมากเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูนะครับว่ามันแตกต่างจาก Tiger ไหม ซึ่ง Tiger ถูกกว่า พอสมควรเลยครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยยังได้นะครับผม แต่ผมก็ยอมลงทุนนะครับ อย่างที่บอกว่า ลองลงทุนเพื่อที่ว่าจะได้ความรู้นะครับผม อันนี้เป็นสายพันธุ์ยูโรนะครับ สายพันธุ์ใหม่ ปกติเราจะเลี้ยงอยู่ คือผมเคยเลี้ยงอยู่สี่สายพันธุ์แล้ว แล้วผมรู้สึกว่ายูโรกับ Tiger นี่มันคือสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่ตอนเนี้ยโอเค ลองดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นคนละสายพันธุ์จริงไหมนะครับผม อันนี้คือสายพันธุ์ยูโรนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวต่อนะครับ วิธีการของผมก็คือ อ่าผมจะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับ วิธีการเปรียบเทียบของผม วิธีการเลี้ยงด้วยนะครับผม ก็คือว่า ผมจะแบ่งเป็น สี่กะละมังนะครับผม หนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับ ไม่ใช่สี่กะละมัง สี่ชุดนะครับผม โดย แต่ละชุดเนี่ยจะแยกจากกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ติดกันเลย และที่สำคัญที่สุดคือด้านล่างนะครับ คืออันนี้จะมีสาย ในกระมังด้านล่างเนี่ยผมจะมีไส้เดือนอยู่แล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์เก่าที่ผมมีอยู่นะครับผม ผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ทำเพิ่มเยอะก็ปล่อยลงต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ แต่อันนี้คือเทคนิคของผมคือเพื่อไม่ให้ทั้งสี่สายพันธุ์ปนกัน วิธีการผมคือจะหล่อน้ำด้านล่างไว้ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ แต่ละสายพันธุ์ผมจะหล่อน้ำไว้ทันที่ด้านล่างนะครับ เพราะเวลาเขาลงมาจากกระถางบนเนี่ยนะครับ เขาก็จะลงมาทางด้านกระถางนี้ได้ โอกาสที่ ถ้าเกิดความชื้นไม่เหมาะสมหรืออะไรเนี่ย ก็จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันอยู่ พอลงมาถึงกระถางด้านล่างนี้นะครับผม ก็จะลงมาเจอน้ำ และในน้ำเนี่ยผมลืมบอกนิดนึง ในน้ำเนี่ยผมจะใส่น้ำเกลือไว้นะครับผม เป็นไม่ใช่น้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำเกลือเข้มข้นเลยนะครับผม น้ำด้านล่างเนี่ยนะครับ เป็นน้ำเกลือ เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาเขาจะไปต่อไม่ได้ เรายอมให้เขา ผมจะยอมให้เขาตายดีกว่าที่เขาจะมาปนกันสายพันธุ์ เพราะมันจะยุ่งยากในการดูแลรักษาในอนาคตนะครับผม ซึ่งแต่ถ้าเลี้ยงมาก็ไม่เคยมีตัวไหนลงมานะครับ เพราะว่าเหมือนกับเราทำ bedding ไว้ดีนะครับผม โอเค ผมก็จะแบ่งตามนี้นะครับ หนึ่ง กระมังแรกเนี่ยจะเป็น ไส้เดือน Blue นะครับผม ที่สองเนี่ยก็จะเป็น Tiger นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Tiger นิดนึง นี่นะครับ Tiger Tiger คือเป็นสายพันธุ์ของเรา ซึ่งเพื่อนๆดูครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับยูโรเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ต่างกันจริงๆเนี่ย หรือถ้าเกิดมันมีข้อแตกต่าง หรือว่ามันมีในในกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอีก อย่างเช่นในยูโรมี Tiger ผสม ใน Tiger มียูโรผสมเนี่ย ผมจะพยายามคัดแยกให้เพื่อนๆดูในคลิปหลังๆนะครับผม คลิปต่อไปนะครับ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยว เออ เทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับผม คือเวลาเลี้ยงไส้เดือนหลายสายพันธุ์เนี่ย มักจะประสบปัญหาอย่างหนึ่ง ก็คือไส้เดือนปะปนกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็จาก ต่อให้เราแยกดีแล้วนะครับ แต่ก็จะเจอส่วนหนึ่งเพราะว่านี่นะครับ เรามักจะเนี่ยผมหยิบไส้เดือน Tiger อย่างเงี้ย แล้วผมเผลอไปหยิบไส้เดือน อ่า Blue อย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะปนกันนะครับ ผมจะให้วิธีการผมจะมี กระแป๋งน้ำนะครับผม ถังน้ำ ทุกครั้งที่ผมหยิบไส้เดือนที่แตกต่างสายพันธุ์กันเนี่ย ผมจะต้องล้างมือก่อน เพราะว่าต่อให้ตัวเขาไม่ติดมาด้วยนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องไข่เขาติดมา ยิ่งไส้เดือน Blue นะครับ ซึ่งเป็นไส้เดือนที่ไข่มีฟองเล็ก ย้อนกลับไปดู คลิปก่อนหน้าได้นะครับผม จะมีให้ดูอยู่นะครับ เขาก็จะมาติดแล้วก็จะปนกันเรื่อยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ไม่มีละ มือผมสะอาด ผมก็จะ อันนี้ อันนี้เป็น AF นะครับผม อันนี้เป็น AF AF ก็อย่างที่เห็นครับ ตัวม่วงๆนิดนึงนะครับผม โอเค ผมก็จะใส่ไปกระมังละประมาณ สองร้อย กรัม โดยเราจะไม่ใช้วิธีการนับตัวนะครับ เพราะว่าถ้าใช้วิธีการนับตัวเนี่ยมันคลาดเคลื่อนด้วยจากถ้านับตัวเนี่ย ไส้เดือน Blue กับ AF เนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยจำนวนตัวนะครับผม แต่ถ้าเราใช้วิธีการ นับเป็นปริมาณนะครับผม น้ำหนักนะครับ เขาจะเท่ากัน แล้วเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยมันจะภาพมันจะเห็นชัดกว่านะครับผม นะครับ ผมก็จะใส่ไปกระมังที่หนึ่งก็จะเป็น Blue นี่นะครับผม นี่ก็ใส่ชุดที่หนึ่ง ที่สองก็เป็น Tiger นะครับผม ชุดที่สอง ที่สามก็เป็น AF นะครับ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะดูปริมาณจะเท่ากันนะครับ ไม่เท่าก็ใกล้เคียงมากครับผม ผม ก็อ่านี่ครับ AF และที่สี่ ซึ่งเป็น Blue เนี่ย ซึ่ง Blue เนี่ยผม ซื้อมาเข้ามาใหม่นะครับ ด้านล่างก็เลยยังไม่มีพันธุ์เดิมของผม ก็จะเป็นอันนี้ ที่เห็นเป็นเหมือน bedding เก่านี่คือผมเอา bedding ที่เขาแถมมานะครับ โปะไปข้างหน้าด้วย เพราะว่า ทุกครั้งที่เราย้ายไส้เดือนเนี่ย สิ่งที่สำคัญต่อให้เราทำขี้มูลมูลวัวดีแค่ไหนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย เอามูล bedding เก่าใส่ไปด้วยนะครับ เพราะว่าป้องกันเพราะบางทีเรา เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเราอาจจะไม่ได้อยู่บ้านหรือไปธุระนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดปัญหา อะไรขึ้นมาเนี่ยเขายังอยู่ใน bedding เก่า เรายังกลับมาแก้ไขได้ทัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ไปทีเดียวเลยเนี่ย โอกาสที่เขาจะ หนีแล้วเราไม่อยู่บ้านเนี่ย มันจะเป็นปัญหาในตอนหลังนะครับผม โอเค ผมก็จะเริ่มเลยนะครับ นี่ นี่ก็เป็นไส้เดือน Blue นะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะหยิบ นี่นะครับไส้เดือน Blue ประมาณสองร้อยกรัมนะครับผมนี่ประมาณสองร้อยกรัม สองถึงอ่าประมาณนี้นะครับ สองถึงสามร้อยกรัมผมก็จะใส่ไปข้างบนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ โอเค นี่นะครับนี่เป็นไส้เดือน Blue นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราก็เดี๋ยวผมล้างมือแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นไส้เดือน อ่า Tiger นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เอาแล้วนะครับอันนี้ก็ หมดแล้วนะครับไส้เดือน Blue นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไส้เดือน Tiger นะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็น Tiger เดี๋ยวพลิกให้ดูอีกทีหนึ่งฟ้าบโอ้เนื้อเนื้อเลยนะครับ นี่นะครับประมาณแค่นี้ ฟึบเห็นไหมครับนี่คือไส้เดือน Tiger ของผมสายพันธุ์ของผมอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็ ให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมอ่าไส้เดือน Tiger ก็ง่ายนิดนึงพอดี เก็บง่ายครับผมไม่มีปัญหาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนี่ผมก็เก็บใส่ให้หมดเสียดายครับ ฟ้าบ โอเคนี่นะครับไส้เดือน Tiger ของผมนะครับ กระมังนี้ไม่เป็นไรทุกครั้งที่เราเราจะเก็บรวมไว้แต่ทุกครั้งที่เราจะมาใช้เราจะล้างก่อนนะครับผม เพื่อป้องกันใส่ไข่ไส้เดือนอย่าลืมครับทุกครั้งที่เปลี่ยนไส้เดือนล้างมือครับผมให้สะอาด ให้มั่นใจว่าไม่มีไข่ไส้เดือนติด อันที่สามนะครับอันนี้เป็น AF นะครับผม AF ของเรา AF ของเราฟึบนี่นะครับ อันนี้เป็น AF นะครับผม สายพันธุ์ AF ลืมบอกนิดนึงวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าเดือนสอง สองห้าหกสี่นะครับผม ยี่สิบเอ็ดเดือนสอง สองห้าหกสี่ เราก็จะลอง ดูนะครับว่า ใช้เวลา กี่วันนะครับหรือว่าเวลาเท่าไหร่ความแตกต่างคือยังไงนะครับ โอเคล้างมือทุกครั้งเลยนะครับสำคัญมากตรงนี้ หลายฟาร์มผมบอกได้เลยว่า เลี้ยงไส้เดือนอันนี้ยูโรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม อธิบายต่อผมทำให้เสร็จก่อนอันนี้คือยูโรนะครับยูโร วุ๊บ นี่นะครับยูโร นี่เป็นไส้เดือนยูโรนะครับผม นี่นะครับเป็นยูโรนะครับ โอเคเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคเก็บให้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อให้ฟังนะครับ นี่อันนี้เป็นไส้เดือนยูโร นะครับผม โอเคตอนนี้ทั้งสี่สายพันธุ์ ล้างมือครับผมขาดไม่ได้เลยสำคัญมาก ตอนนี้ Blue ก็ใส่ไปเมื่อกี้นี่เองครับ bedding ที่ทำไว้สูตรตามที่ผมบอกนะครับย้อนกลับไปดูได้ดีมากครับลงไปหมดละ ลงไปจะหมดละ อันนี้ก็เป็น Tiger นะครับ ก็เริ่มลงแล้ว AF นี่ก็เริ่มลงแล้วครับผม สุดท้ายก็ยูโรนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆนิดนึง คือ ตลอดเวลาที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยผมมีการสั่งไส้เดือนจากภายนอกเข้ามาด้วย ที่เหตุผลที่สั่งเพราะต้องการ เช็คสายพันธุ์แล้วก็สลับสายเลือดนะครับผม แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปหรือต่างๆแต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าทุกครั้งที่ผมสั่งเข้ามาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอไส้เดือนสายพันธุ์ของเจ้าไหนเลยนะครับ ที่ไม่มีการปะปนกัน ผมถึงให้ความสำคัญมากกับเรื่องการนี่นะครับถาดรองน้ำ ล้างถังล้างมือนะครับ ไม่เคยเจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนถูกหรือแพงก็แล้วแต่ นะครับมีปนมาตลอด ซื้อครึ่งโลซื้อนับขนาดแบบ ผมซื้อให้นับเป็นตัวมานะครับซื้อมาห้าร้อยตัวอย่างเงี้ยครับสามร้อยตัวอย่างเงี้ยนะครับกะว่าให้เขาจับแยกให้แล้ว แต่ก็ยังมีปนมานะครับผมต้องมามาคัดแยกใหม่อีกทีนึงนะครับผมทุกครั้งเลย นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงว่าถ้าเกิดจะซื้อไส้เดือนเนี่ย พยายามหาฟาร์มที่ไว้ใจได้นะครับไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะครับแล้วพอเราเลี้ยงไปเนี่ยไอสายพันธุ์ที่เก่งอะครับ มันจะไปทำลายสายพันธุ์ที่มันไม่เก่ง หากินเก่งนะครับแล้วจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เสียเวลายิ่งพอปนกันไปเยอะๆเนี่ยช่วงแรกๆติดมาตัวสองตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่พอนานๆเข้าเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในระยะยาวยิ่งโดยเฉพาะสายพันธุ์ Blue นะครับตัวเล็กมากเวลาไปปนกับใครเนี่ยแยกยากมาก หรือว่า ตัว AF เองก็ตามเพราะกินเก่งมากนะครับผมถ้าถ้าในปริมาณตัวที่เท่ากันเขาจะตัวเยอะกว่าอยู่แล้วครับเท่ากับว่าถ้าเกิด ไข่มาพร้อมกันอย่างเงี้ยแป๊บเดียว AF กลืนกระมังไปแล้วครับ โอเค เท่ากับว่าโอเควันนี้เดี๋ยวผมก็จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้เพื่อนๆชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้นะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็ จะได้ประหยัดเวลาในการทดลองของเพื่อนๆเกิดใครอยากทดลองเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์ไหนนะครับผม โอเค ถามว่าเดี๋ยวมีอะไรปิดหน้าไหมผมลืมบอกเดี๋ยวผมจะมีกระเบื้องปิดหน้าอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ผมจะเอาไม้รองอีกทีนึงซึ่งปกติแล้วไส้เดือนเนี่ยเขาจะไม่หนีขึ้นข้างบนอยู่แล้วผมก็จะไม่ค่อยเคยเจอไส้เดือนวิ่งขึ้นข้างบนแล้วก็ย้ายกระมังนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแค่หล่อน้ำข้างล่างเนี่ยจะได้ผลมากที่สุดแล้ว อธิบายอีกนิดนึงพอดีตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้ว เหตุผลที่ไส้เดือนย้ายกำลังด้านล่างมากกว่าเพราะว่าเวลาเราลดน้ำ น้ำจะวิ่งและไส้เดือนจะตามน้ำมานะครับจะตามความชื้นของน้ำมานะครับ แล้วก็สมมติตรงนี้เปียก เขาก็จะ ตามไปด้วยนะครับตามความชื้นเปียกอันนี้เปียกอันนี้เปียกสองอันเปียกพร้อมกันวิ่งหากันเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเอากระเบื้องคลุมข้างบนเนี่ยผมไม่เคยเจอปัญหาว่าไส้เดือน ขึ้นข้างบนนะครับ อาจจะเป็นเพราะ bedding ที่เราทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับผมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยก็ยิ่งดีนะครับเพราะได้จะได้เป็น ข้อมูลความรู้ให้เพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้เลี้ยงนะครับผมของผมมีทั้งในช่อง YouTube นะครับ สวนเกษตรหลังบ้านสไตล์มนุษย์เงินเดือนกับช่องตอนนี้เป็นเพจของสวนเกษตรหลังบ้านนะครับแต่ช่องเก่าเนี่ยอันนี้ผมจะเอาไปลงช่องเก่าด้วยนะครับช่องเก่าของผมคือบ้านไส้เดือน เอ่อ AF Blue แล้วก็ Tiger นะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนที่ติดตามอยู่ในช่องไหนก็สามารถติดตามในช่องอื่นได้เพราะว่าแต่ละช่องอาจจะมีข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ